เขาบอกว่า พื้นที่ลาดชันเกิน 35 องศาเนี่ยเนาะเป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมใช่ไหมเขาก็เลยขอมติคณะรัฐมนตรีว่าพื้นที่ลาดชันเกิน 35% เนี่ยไม่ให้ดำเนินการ เนาะในการออกโฉนด
เรื่องนี้มันต้องดูต้นสายปลายเหตุก่อน ครับแต่ก่อนเนี่ย จุดประสงค์จะตั้งนิคมเนี่ยที่มีปัญหามากเนี่ย ก็คือในจังหวัดยะลาเพราะอะไร ก็ไปตั้งแถวสุขิริน แถวแว้ง แถวนั้นน่ะมันมีแต่ภูเขา ภูเขาทั้งนั้นน่ะผมก็ไปมาหลายครั้งแว้งนะครับ ไปตั้งแถวอำเภอทันโตเงี้ยนะอำเภอเบตงเนี่ย เขาทั้งนั้น นะ เขาทั้งนั้นแต่นิคมแถวนั้นเนี่ยเป็นนิคมที่ เรื่องความมั่นคงนะ ก็รัฐบาลสมัยนั้นมีนโยบายนั้นนะว่าอพยพคนเนี่ย จากที่อื่นเนี่ยเช่นคนอีสานเนี่ยนะไปอยู่ที่สุขิริน หรืออพยพคนจากนครศรีธรรมราชไปอยู่ที่ทันโตเนี่ยนะ นั้นเนี่ยมีจำนวนคน ที่ต้องอพยพไป และก็ ที่ดินที่ได้มาจากภูเขาทั้งหมด ก็เลยต้องจัดตรงภูเขาเนี่ยให้คนอยู่ นะเป็นนโยบายสมัยนั้น แต่จัดเนี่ยตอนนั้นเนี่ยจะจัดต่ำจากเส้น600ลงมา เส้น contour ที่600ลงมานะ แล้วยุคก่อนเนี่ยที่จัดมาก่อนเนี่ยก็ออกนคไป ก่อนปี28เยอะ แล้วก็ออกโฉนดได้เพราะว่าไม่ได้มีนโยบาย มาห้าม มันเกิดการเหลื่อมล้ำกันเพราะว่าคนที่ได้นคทีหลัง
กรมพัฒนาที่ดินเนี่ยจะมีเส้นที่ว่าเป็นเส้น contour นะครับ ซึ่ง ถ้าโดยสภาพโดยถ้าเราอยู่ในพื้นที่แล้วเนี่ย จริงๆบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีลักษณะที่เป็น ไม่เป็น slope เยอะขนาดนั้น นะครับ อันนั้นคือโดยข้อเท็จจริง แต่ว่าพอไปอยู่ใน area ที่เขาตีว่าเป็น 35% แล้วเนี่ยก็พลอยไม่ได้ไปทั้งหมด นะดังนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเป็นทางออกเนี่ยก็ต้องดูจากสภาพข้อเท็จจริงจริงๆว่า มันขึ้น slope 35% ตามนั้นหรือเปล่า เพราะว่าในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ ลาดชันสูงจริง ๆ หรือว่าเป็นพื้นที่อาจเป็นพื้นที่ระนาบจริงก็ได้นะฮะเพราะว่าแต่ว่าไปอยู่ในช่วงของโซนของเขา ก็เลยทำให้การออกไม่ได้
วิธีการอย่างเดียวคือต้องเข้าคณะกรรมการคตช.หรือไม่ คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติซึ่งตั้งใหม่ใช่ไหมฮะตอนนี้กำลังตั้งอนุอยู่เรามีอนุฝ่ายที่จะแก้ไขกฎหมายนี้แก้ไขนโยบายนี้ด้วย ว่าจะเอายังไง ใช่ไหมว่าจะเอาไงกับนโยบายตรงนี้ตอนนี้ถือเป็นนโยบายนะไม่ใช่กฎหมายนะเป็นมติครม.นั่นเองว่าไม่ให้ออก ไม่ใช่กฎหมายแต่ของเราเลยเป็นกฎหมายในการจัดที่ดิน ใช่ไหมแต่นโยบายไม่ให้ออกเนี่ย มันไปขัดแย้งกับกฎหมายเราเนี่ยจะทำยังไง ก็มีทางเดียวคือ เข้าคตช.เข้าอนุมันมีอนุที่จะแก้ไขกฎหมายแก้ไขมติครม.แก้ได้หมด แต่ว่าอนุพิจารณาเสร็จต้องเสนอคตช.ใหญ่ คอใหญ่เสนอเสร็จต้องเข้าครม.อีก ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ยไปทางได้ไปทางนี้ได้ทางเดียว